ประเทศจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจาก zombie เพราะประชากรเยอะบวกกับระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์และไม่ยอมใช้แผนของพอล ลีดิเกอร์ โรคระบาดของ zombie เกิดที่จีนเป็นประเทศแรกครับ จีนได้นำการทดลองของญี่ปุ่น ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 มาพัฒนาต่อจนหลุดจากห้องแลบ เหตุการณ์ระบาดเริ่มในเมืองชนบทเล็กๆ มีพ่อลูกคู่หนึ่งไปดำน้ำหาปลา แล้วดันโดน zombie กัดทั้งพ่อทั้งลูก คนลูกโดนกัดแต่หนีรอดมาได้ ส่วนคนพ่อหายไปกับน้ำ ในเวลาต่อมาลูกที่โดนกัดก็กลายเป็น zombie ไล่ทำลายเพื่อนบ้านไป 7 คน และตอนนี้เพื่อนบ้านทั้ง 7 คนก็ติดเชื้อเรียบร้อยแล้วครับ พอทางการจีนรู้ก็ส่งฮอกับคนอีก 15 คนมาที่หมู่บ้าน เจ้าหน้าที่บอกกับชาวบ้านว่ามาจากกระทรวงสาธารณสุข เจ้าหน้าที่เริ่มมัดมือมัดเท้า ใส่ตะกร้อครอบปากให้ผู้ติดเชื้อ แล้วก็เอาขึ้นฮอหายไป จากเหตุการณ์ครั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าทางการจีนรู้เรื่องการระบาดทั้งหมด แต่เลือกที่จะปิดบังเอาไว้ไม่ให้ประชาชนรู้ เพราะถ้าประชาชนแตกตื่นจนเป็นข่าว นานาชาติก็จะรู้ความจริงว่า zombie เริ่มระบาดในประเทศตัวเอง แล้วก็กลัวคู่แข่งอย่างอเมริกาจะมองว่าจีนอ่อนแอ ควบคุมประเทศตัวเองไม่ได้ จีนเลยพยายามสร้างข่าวเบนความสนใจจากนานาชาติ โดยใช้วิธีลอบสังหารคนสำคัญของไต้หวัน ซึ่งมันก็ได้ผล สายตาชาวโลกไม่ได้โฟกัสเรื่อง zombie ไปพักหนึ่ง ในสายตาชาวโลก การระบาด zombie เริ่มจากแอฟริกา แต่จริงๆ คือชาวจีนบางส่วนที่ติดเชื้ออพยพไปแอฟริกาครับ แต่สุดท้ายการระบาดก็เริ่มไปทั่วโลก พรรคคอมมิวนิสต์จีนอยากโชว์แสงยานุภาพ เลยปฏิเสธที่จะใช้แผนของพอล ลีดิเกอร์ พวกเขาเลือกที่จะเชื่อความคิดตัวเอง โดยการส่งทหารเข้าไปรบกับ zombie ตรงๆ และไม่ยอมเสียเมืองหรือเสียเขตแดนไหนทั้งนั้น มันฟังเหมือนดูดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง ทรัพยากรกำลังทางทหารก็ไม่พอที่จะทำศึกได้ทุกด้าน และข่าวร้ายกว่านั้นก็คือ การรบแบบบ้าบิ่น ไม่คิดหน้าคิดหลัง มันเหมือนไปเพิ่มจำนวน zombie ซะเปล่าๆ พอทหารตายก็กลายเป็น zombie พรรคคอมมิวนิสต์ก็ส่งทหารชุดใหม่เข้าไปอีก เป็นแบบเนี้ยวนลูปไปเรื่อยๆ จนทหารและทรัพยากรแทบไม่เหลือ วิธีการรบวิธีการคิดของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ผมเพิ่งพูดไป ก็มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ พอกำลังทหารเริ่มล่อยหลอพรรคคอมมิวนิสต์ก็เลือกที่จะเกณฑ์ชาวบ้านมาเพิ่ม ประมาณว่าใครถือปืนได้ก็ยิง zombie ได้ทุกคน แต่ผลที่ได้มันแย่กว่าเดิมครับ เพราะพวกนี้คือชาวบ้านไม่ใช่ทหาร ขนาดทหารยังเอาไม่อยู่เลย แล้วชาวบ้านที่ได้รับการฝึกการ train อะไร มันก็ยังเร็วเกินไปที่จะไปสู้กับ zombie จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของจีนก็คือเขื่อนสามผา ภายในเขื่อนมี zombie อยู่เต็มไปหมด ทหารก็มีกองกำลังไม่พอที่จะเคลียร์ zombie หรืออาจจะเป็นเพราะพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้ใส่ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขื่อนจำเป็นต้องมีการดูแล การซ่อมบำรุง ดูแรงดันน้ำ แต่หลังจากที่ zombie ยึดประเทศ ก็ไม่มีใครเข้ามาดูแลเขื่อนเป็นเวลากว่า 3 ปี เขื่อนก็เลยแตกครับ มวลน้ำมากมายมหาศาล พัดเข้าทำลายเมือง บู่ฮั่น นานกิง และเซี่ยงไฮ้ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ทหารครึ่งหนึ่งของจีน ตัดสินใจแยกตัวออก และกลายเป็นสงครามกลางเมือง ฝ่ายกบฏติดต่อกับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่น่าจะเหลืออยู่ลำเดียวของจีน ให้ยิงขีปนาวุธ ICBM เข้าถล่มพรรคคอมมิวนิสต์ สงครามกลางเมืองเลยยุติลงครับ จริงๆแล้วขีปนาวุธ ICBM มีไว้เพื่อยิงฐานนอร์แรดในสหรัฐอเมริกา แต่จริงๆตอนวิกฤต zombie ระบาดก็ไม่จำเป็นต้องยิงอเมริกาแล้วนะ หลังจากพรรคคอมมิวนิสต์หายไปก็มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และนำแผน Orange 66 ของพอล ลิดิเกอร์มาใช้ ผมจะเล่าแผนนี้ให้ฟังแบบย่อๆนะครับ แผนนี้จะแบ่งพื้นที่เป็น 2 โซน คือ Isolation Zone กับ Safe Zone Isolation Zone มีไว้ล่อ zombie เพื่อถ่วงเวลาให้ Safe Zone ภายใน Safe Zone จะรวมเอาทรัพยากร คนที่มีความรู้ความสามารถ อาวุธ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์เพื่อใช้สู้กับ zombie มารวมเอาไว้ รัฐบาลใหม่ตัดสินใจบอกแผนทั้งหมดกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมา ว่าเราทุกคนจะไม่รอดจากศึกครั้งนี้ มีบางคนต้องเสียสละ ผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่แผนนี้อาจจะเป็นทางออกเดียวที่เราเหลืออยู่ Safe Zone อยู่ทางทิศเหนือกำแพงเมืองจีน ซึ่งกำแพงนี้จะถูกบูรณะใหม่เพื่อต่อเติมเสริมความแข็งแกร่ง และกว่ากำแพงจะเสร็จก็ต้องแลกด้วยชีวิตคนมากมาย พ่อแม่ที่รู้ข่าวจากรัฐบาล หรือประชาชนบางกลุ่ม ก็ยินดีที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อสร้างกำแพงแบบหามรุ่งหามค่ำจนตาย ทหารแนวหน้าบางส่วนก็สละชีวิตเพื่อซื้อเวลาให้กำแพงเสร็จ ด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อต้นสงครามทำให้ประเทศจีนกลายเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลกและใช้เวลาถึง 12 ปีกว่าจะกำจัด zombie จนหมดตัวอย่างก็มหานครชงฉิงเคยมีประชากรถึง 35 ล้านคนแต่ตอนนี้เหลือเพียง 50,000 คนในภายหลังประเทศจีนได้เปลี่ยนระบบการปกครองเป็นประชาธิปไตยแบบทุนนิยม ส่วนประเทศพี่น้องจีนอย่างเกาหลีเหนือผู้คนก็ได้หายไปทั้งหมดและหนีลงสู่บังเกอร์ใต้ดินและไม่มีใครรู้ว่าภายในอุโมงค์มีอะไรอาจจะเป็นฐานทัพใต้โลกหรือมีการระบาดใต้ดินจนประชากรกลายเป็น zombie ไปหมดแล้วก็ได้ถึงพวกคุณจะอยากรู้แค่ไหนแต่ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงไปเปิดประตูอุโมงค์ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนคุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนแอลคุง Channel TH นักล่าเต็มตัว TNT TV มนุษย์กลายพันธุ์คีละกับ Life 4 TH ผู้ติดเชื้อเริ่มต้นสามารถสนับสนุนผมผ่านระบบสมาชิกหรือว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้ครับที่สำคัญนะช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะมันช่วยดันช่อง